บนะครับผมเต็นท์เขาก็จะแอมอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้กลางในเครื่องนึงพี่น้องนะครับผมทางนี้จะเป็นจงไว้ให้คนยางได้พี่น้องเด้อทางนี้ก็จะมีเต็นท์ศิลปินพี่น้องนี่จะเป็นน้องวีต้านะครับผมอันนี้ก็กำลังเอาเครื่องลงที่เอา เอาน้องวีต้าตัวนั้นพี่น้องสวัสดีค่ะ ทักทายพี่น้องทางบ้านหน่อยค่ะ ค่ะวันนี้อยู่ที่ไหนคะ
ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
จ้าหนางานชมฟรีนะคะคืนนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจอีหลาเด้อพี่น้องเด้อว่าพอกันนะครับผม
ชุมพวงบ่เป็นโคราชบ่
ชุมพวง
นครราชสีมาสิบ่เป็นโคราชบ่
คนละจังหวัดนี่
แม่นบ่
อันนี้อันนี้คือนครราชสีมาอันโคราชนี่ติดหนองคาย
แม่นบ่
แม่น อ่าโคราชนี่จะติดหนองคายนะคะอันนี้เราอยู่นครราชสีมาค่ะโคราชก็คือติดหนองคายหนองคายไกลก็จะเป็นอุบลเลยค่ะ นะใช่ค่ะ
อุบลก็จะเป็นกรุงเทพ
ใช่ถูกต้องครับลูกนี่นะครับผม แผนที่ประเทศไทยนะคะตามนี้เลยนะจ้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ครับพี่น้อง บรรยากาศหลังหาน้องโอ้ยพี่น้องถ้าผุดสิบเป็นล้านเขาพี่น้องหอมหอมมาอยู่หอมอย่างพี่น้องหอมอย่างพี่น้องหอมอย่างพี่น้องหอมบ่พี่น้องถ้านี่ก็จะเป็น ร้านยายสาเด้อพี่น้อง ผู้ใดนี่พี่น้อง นี่ท่านี่จะเป็นร้านเขาไม่ยายสาครับผม สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาแต่ รับเรือกระเทยน้อยหญิง
เนี่ย
ใส่ถุงน่องมาจาก
อันนี้ไอ้แพ้ครับพี่น้อง
เป็นประธาน
เออ
เป็นยัง
ทักทายพี่น้องทางบ้านนะครับ ไอ้แพ้
ผู้เบิ่งพ่อสองคนมา
ปลาตัว
ฝากเพลงตัวเขาใส่ซื้อเขาใส่พื้นที่ดีฝาก
แหมเบิ่งผู้เดียวนึงก็บ่วิดีโอ
โอ้ยดาวเออ เอาบอกกับพี่น้องทางบ้านแน่
ฝากเพลงกันไปยี่สิบหกท่านบ้าน
เป็นบ้านไปฝากให้ยังว่าต้องเขาไปเบิ่งเด้อ
เอา
คนเพลงออกห้ามเขาไป
แอบเข้าไปบ่
เอาคือวางสั่น
มันต้องไป
นักหัวไผห้ามห้ามห้าม
ซื้อเพลงมาหยังก่อน
นักหัวไผ
เอาเพลงผู้ใด เพลงผู้ใด
บ่บอกบ่ต้องเบิ่งอย่างเพลงที่ออกวันที่ยี่สิบหก
บ่
เพลงหนักหัวไผใครเพลงเป็นหนึ่งห้ามเขาไปเบิ่งเด็ดขาด
โอ้ยซื้อเพลง
เป็นยัง
อยากได้กูอยากได้แบบว่าเดือนนึงได้หนึ่งวิว
โอ้ย
บ่บ่คือมูไหม
โอ้เขาต้องเห็นอะไรมันต่างกัน มันต่าง
อยากแปลกต้องแตกต่างบ่เอ้ยกระสิแตกต่างหมด
พี่น้องห้ามวันที่ยี่สิบหกเพลงหนักหัวไผ
เออ
ห้ามเขาไปเบิ่งเด็ดขาด
โอ้
ถ่ายเอ็มวีแต่บ่ายสามจนมาฮอดสี่ทุ่ม
เอา
เสียงผู้คอยเสียเบิด
โอ้ย
เสียงผู้คอยเสียเบิด
โอ้ยไม่ไทยหมู่บ้านหมู่ก้อนเนี่ยบ่
มือบ้านนี่แหละ
โอ้ย เหนื่อยจังเนาะ
ว่าท่านเบิ่งโทรศัพท์นี่
นะครับ
เต้หิวจะทักหิวจะทักมาก
ลงไข่ไว้
นี่
จะได้คนจบมาอยู่แล้วเดือนนึงเป็นหนึ่งคิวนะ
ฮะ เพลง เพลงไปไทยเอ็มวีเมื่อวานนี้
เออเออเออ
ไทยมีเพลง นักหัวไผ่
เออ
เออเออ
มันเป็นผู้ร้องเอง
เออเออ
วันนี้พี่น้องบ่อยากให้พี่น้องเขาไปเบิ้ง
เอา
เออ
อยากได้เดือนหนึ่งในหนึ่งวิวมันบ่คือหมู่นะ
บ่อยากคือหมู่
เออแต่ว่าเว้าเรื่องเพลงเนี่ยมันก็มวนนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าเอ็มวีมันเป็นแต่อยากหัว
เออเอา เอา
ต้องคอยท้ายวันเขาก็จะเป็น คอยก็หัวนะ
เออขนาดเจ้าของเป็นเป็นผู้เล่นก็ยังอยากหัว
เออ เนี่ยเอ็มวีเป็นอยากหัวผมไม่อยากให้พี่น้องเขาไปเบิ้งเพราะว่ายันวิวมันขึ้นนะ
ว่าเออ
อยากบิ้วขึ้นหาไปเลย
เออใจเบี้ยวขึ้น
ฮะ
อ่าพี่น้องครับผม
คอยก็อยากอายพวกคอยเล่นก็แต่คอยไปเพิ่ง
พวกงานเจ้าของเป็นตลกกับว่ามันตลกแล้วนี่แหมกันผู้บ่เคย
อืม ไปหาอาอายค่ะนี่พี่น้องเต้นอีหลาหน่อยอยู่นี่พี่น้อง
เออเออเออ
นี่แหละครับผมเต้นอีหลาพี่น้อง
เออ
ไปนะ
สกุณาพรนะครับผมบ่รบกวนอีหลาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นการไม่รบกวนนะครับผมให้อีหลาหน่อยได้เตรียมความพร้อมนะครับผมในพักผ่อนพี่น้อง
แม่ขายของแหม
โอ้แม่
เออมันยังไม่เล่นเนาะ
โอ้จี เออ
ข้าเจ้าไปเจ้าเขาได้
ตอนนี้ศิลปินอยู่ในเต็นท์พี่น้องเพราะว่าอากาศหนาวมากพี่น้อง อากาศที่นี่หนาวมากนะครับผมศิลปินอยู่ในเต็นท์นะครับผมบาวเบิร์ดขออนุญาตพี่น้องทางบ้านบ่เป็นการรบกวนศิลปินเด้อพี่น้องเด้อให้เกียรติความเป็นส่วนตัวนะครับผม ให้ศิลปินเขาได้พักผ่อนแต่งตัวแต่งหน้าพี่น้องครับผมบรรยากาศรอบๆนี้พี่น้องครับผมเดี๋ยวบาวเบิร์ดพาพี่น้องครับผมย่างเบิ่งอัน ข้างนอกเอาเนาะพี่น้องเนาะครับผมขออภัยพี่น้องทางบ้านหลายๆด้วยครับผมนี่แหละพี่น้องทางนี้นะครับผม บรรยากาศหลังเวทีเขาก็ประมาณนี้พี่น้องพี่น้องอย่าลืมกดบัตรซื้อตั๋วนะครับผมทักข้อความเพจนะครับผมบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อทักข้อความเพจได้เลยนะครับผมตอนนี้ทีมงานแอดมินรอตอบแชทอยู่นะครับผมทีมแอดมินเข้าถ่าตอบแชทอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นบรรยากาศใต้เวทีนะครับผม นี่บรรยากาศใต้เวทีพี่น้อง นี่นะครับผม บรรยากาศใต้เวที กำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้อง นะครับผมเนี่ยพูดน่ารักมากค่ะขอบคุณนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมนี่ไต่ไปที่ห้องพี่น้องศิลปินกำลังแต่งหน้าแต่งตานะครับผมวันนี้ไม่มีลำถวายเอาพี่น้องครับลืมแจ้งพี่น้องอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้บาวเบิร์ดบอไดไลฟ์สดพี่น้องบอยมาบาวเบิร์ดบอไดด้วยพี่น้อง เมื่อวานนี้คนเยอะมากนะครับผมคือจังบาวเบิร์ดโพสต์นะพี่น้องอยู่หน้าเพจว่าเพิ่นจ้างหาปีซอนอยู่หน้าเพจนะครับผมคนเยอะมากเมื่อวานคนหลายแห้งแบบว่าไลฟ์จนแบบว่าไลฟ์บ่รู้ว่าจะไลฟ์มาจากไสไหมพี่น้องคนเยอะมากแล้วพี่น้องเสื้อบอข้างๆเวทีน่ะมันจะเป็นหนองน้ำไหมพี่น้องแล้วข้างหนองน้ำจะมีที่แบบว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ออกกำลังกายคนวิ่งคนเป็นเป็นมองคนแลนอ้อมสาออกกำลังกายไปพี่น้องเต็มคางน้องเลยพี่น้องเมื่อวานนี่ครับผมเมื่อคืนนี่นะครับ เมื่อวานนี่คนเต็มเลยพี่น้องคนเยอะแบบเยอะแล้วทีนี้สัญญาณขึ้นสัญญาณโทรศัพท์มันแย่งกันนะครับผมบ้าวเบิร์ดเฮ็ดเป็นชั่วโมงกับบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดเล่นเน็ตเล่นบ่ได้พี่น้องเมื่อวานนี้นะครับผมก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับผมทั้งมีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยก็เลยดูสัญญาณกันแบบรุนแรงนะครับพี่น้องเมื่อวานบาวเบิร์ดเลยบ่ได้ไลฟ์สดพี่น้องทางบ้านขอพระพี่น้องไลฟ์ด้วยครับผม อันนี้จะเป็น บริเวณครัวเฮานะครับผม ครัวเฮาได้หยังกินเนาะมื้อนี้ ขั้วเฮาได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้
โอ้แอดมินแต่งตัวค่ะ
เอ้ เอามันหนาวแล้วเขาก็ต้องแต่งแบบว่ายุโรปอยู่หยัง
โอ้ยอยากให้เบิ่งกัน ผัดชาหมู
ผัดชาหมู
อยากให้เบิ้งหนูอยากให้เบิ้งการแต่งตัวแอดมินค่ะ
ฮะ
อยากให้ดูการแต่งตัวแอดมินเบิร์ดนะคะ
เลย
แมท
โอ้โห
ว่า บ่เฮาในใจในหัวคิดว่าอ้วนแต่งมาฟีลแบบว่าอยู่เกาหลีเกาหยังใส่รองเท้าบูทขาเหย้า
อ่า รองเท้าบูท
จังไดจังว่าไปเรียกงัวติปะนะเอา
เอา
ผู้ใดละว่าไปเลี้ยงงัว
เบิดลังอ่ะ
เขาเข้าใจผิด
ไปเรียกงัวบอกมันเปิดตรงไหนน่ะ
เขาบ่เบิ่งเนาะเขาเขาบ่รู้จักเนาะ
เออ
อันนี้แต่งตัวสไตล์เกาหลีค่ะพี่น้องค่ะ
หนาบ่ได้มานะ
จังไดจังว่าหนาบ่ได้
เอาป๊าด
ฟ้าส่งผมออกจากอบอบ
อบยัง
อบอบ
อบอบ
กบ
เอออบอบ
อบปลา
อบโอป้าติโอป้าโอ้ยว่าผิดโอป้า
อบปลา
โอ้ว่าผิด
โอ้กูเมียเด้
พี่น้องมึง
มึงพี่น้องมึงค่ะเบิ้ง
อื
การแต่งตัวสไตล์เกาหลีเกาใจฮึบขึ้นมา
เลือด
กางเกงช้าง
กางเกงช้าง
อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยช้างนี่เป็นช้างที่คู่บุญคู่เมืองไทยเขาก็ต้องรักษาใบ
อืม
อ่า
ช้างนี่เป็นสัตว์ประจำจังหวัดอะไร
ประจำจังหวัดอ่าศรีสะเกษ
สุรินทร์สุรินทร์
โอ้สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์เนาะสุรินทร์พวกพีพี่น้องพวกพีเกิดอยู่
อืม
แอล เอ หัวแต่มาอยู่ไทยก็เลยบ่ค่อยรู้ปานใดอ๋อ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
หัวแต่มาอยู่เมืองไทย
อ่ะ
อีหลีจะแม่นบ่รู้หยัง
แต่มาอยู่เมืองไทย
พี่น้องคะเบื้องหน้าฮักแห้งโอ้ยคุณน่ะเป็นตาฮักค่ะ
พี่น้องอย่าลืมเด้อมื้อแลง
เบื้องหลังการไลฟ์สดมวลๆสนุกสนาน
อรชรมีแล้วอันนี้ลาบทไปยังหัวบ
เป็นยัง
อรพิมจ้ะ
อ๋อลาพิมพ์อย่าลืมนะคะ
อืม
อย่าลืมนะคะ
สวยมากนะ
แม่รับบ่ได้ลูกเสือเป็นกระเทยเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้ม่วนแท้แน่นอนมื้อนี้กับมื้ออื่นรับบ่ได้แม่ยายลูกเสือเป็นกระเทยฮะ
เอา <laughs> ไม่ยาละ
มื้อนี้กับมื้ออื่นแม่ยายรับบ่ได้ลูกเสือเป็นกระเทยพี่น้องครับผม
อ่าโอ้ย
แม่นอยู่ติ
เด้อ
ครับผม
เขาเจ้าให้ร่ำเรื่องหยัง
มื้อนี้รับเรื่องกระเทยจ้ะ
มือนี่ บอก
แม่น
แต่ว่าในป้ายเป็นอิทธิ
เขาจะออกแบบว่าหลักๆเลยเราจะทำเป็นอิทธิไปก่อนใช่ พี่น้องสวัสดีจ้าสองเต้าสวัสดีครับผมนี่พี่น้อง
อิทธิบาทสี่ใช่ไหม
อะไรนะ
อิทธิบาทสี่ใช่ไหม
อิทธิบาทสี่
ฉันทาวิริยะจิตตวิมังสา
นั่น
โอ้
งานศาสตร์
ย ใช่แล้วบุรุษจากอย่างนับถือมุสลิมมานี่ นับถือมุสลิม เนี่ย อ่าอันนี้
ผัดชา
ผัดยังเกาะ
ผัดชา
ผัดชา
หมู
หมู
หมูหน่อไม
หน่อไม้
้ หน่อไม้
หมูหน่อไม้แตงแล้วก็มะนาวยังกะว่าไปพี่น้องให้ยังกะว่าไปนะครับผม
แล้วก็มะเขือเทศ
ชอบน้องพูดนะขอบพระคุณนะครับผมอ้าวอ้าวปิดไลน์นะปิดไลน์นะนางเอกปิดไลน์แน่มันนี่จะลงไลน์แล้ว
พระเดี๋ยวนี้แล้ว
ปิดไหลเร็วๆ
ลาลา
สวัสดีกับขอบคุณพี่น้องที่มารับชมนะคะมือนี้มือนี้ผู้ใดที่อยู่ข้างนอกนะคะ
ครับผม
ของมามือนี้ส่งฟรีเป็นบอ
ชมฟรี
ไม่
ส่งฟรีค่ะ
สอดแจ้ง
มินิแบบมินิ
แจ้ง
แอน
แบบมินิ
ลำเรื่องอีกโอ๊ยลำเรื่องเมยารับอะไรลูกสาวเป็นกับเพื่อนนะคะพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจ
แม่ยา จ้าถูกต้อง แล้วกลุ่มปิดพรุ่งนี้ด้วยมีกลุ่มปิดด้วยใช่
อ๋อ มีกลุ่มปิดด้วย ราคา
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ใช่
ลืมเข้ากลุ่มปิดมาให้กำลังใจพวกเรานะ
ครับผม
ซื้อวันนี้ได้ไหมกลุ่มปิดอ่ะ
ซื้อได้ ซื้อมื้อนี้ห้างดี
รีบ
แมนเพราะว่าคันซื้อมื้ออื่นเนี่ยมันจะต่ำกันส่วนเซียนส่วนเซียนเด้
ส่วนซานส่วนซาน
แมนเออส่วนซานส่วนซานเด้มันจะแบบว่า มันจะแบบว่าต่ำกันมันจะ แอดมินกับ
แอดมินกับสิสรวนในใจเพราะว่ามันเยอะ
แมนสรวจจักหน่อย
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พี่น้องเฝ้าเขาค่ะสิได้แบบว่าบ่ต้องไปทาโดน
แมน ครับตับ
แม่นค่ะจะในมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะ
ครับผม ครับผมเจอกันใหม่แล้วหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย